นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนในครัวเรือนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทุกจังหวัดดำเนินการโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติเกี่ยวกับความพึงพอใจต่อการบริหารงานของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพบว่านโยบายที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุด 5 อันดับแรกร้อยละ 71.6 ประชาชนพอใจนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่รองลงมาก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นร้อยละ 55.8 กฎหมายสมรสเท่าเทียมร้อยละ 41.3 ส่วนการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าพลังงานแก่ประชาชนร้อยละ 32.6 และร้อยละ 30.0 ก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ สำหรับความพึงพอใจในส่วนบริหารภาครัฐพบว่าประชาชนพึงพอใจต่อการให้บริการของภาครัฐในระดับมากถึงมากที่สุด 5 อันดับแรกก็คือไฟฟ้าร้อยละ 66 น้ำประปาร้อยละ 59.7 ถนนหนทางร้อยละ 55.1 การบริการสาธารณสุขร้อยละ 52.2 การจัดเก็บขยะมูลฝอยร้อยละ 46.4 นอกจากนี้ผลสำรวจยังพบว่าเรื่องที่ประชาชนต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเร่งด่วน 5 อันดับแรกประกอบด้วยการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานอย่างเช่นไฟฟ้าน้ำประปาน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยากให้ทำต่อเนื่องเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดแก้ปัญหาหนี้สินและเพิ่มสวัสดิการอย่างเช่นเงินผู้มีรายได้น้อยการรักษาพยาบาลและการศึกษา นายจิรายุยังระบุต่อนะคะว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาที่นครพนมสำนักงานสถิติยังได้รายงานความคืบหน้านโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้เช่นโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วม 1,300,000 บัญชีแล้วรวมถึงการจัดสวัสดิการสังคมอย่างเช่นการดำเนินโครงการบ้านเพื่อคนไทยซึ่งมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า 250,000 คน ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติการกู้สินเชื่อจำนวนกว่า 135,000 คนซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปี 2568 และสามารถเข้าพักอาศัยได้ในปี 2570 ค่ะ